อีกทั้งยังจะเป็นการสร้างค่านิยมที่ผิดๆให้กับเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของชาติ
การต่อต้านคอร์รัปชันนับเป็นภารกิจสำคัญ
เฮ้ยพวกมึงฟังอะไรกันวะแม่งไร้สาระวะปิดเถอะ แล้วพวกมึงอ่านอะไรกันอะร้อยวันพันปีกูไม่เห็นพวกมึงอ่านหนังสือกันเลย
อ้าว นี่มึงไม่รู้เหรอว่าพรุ่งนี้มีสอบนอกตารางวิชาหน้าที่พลเมืองอ่ะ
เออ ถ้าเกิดว่ามึงเอาเวลาที่ไปอ่าน status เฟซบุ๊กอะเอามาอ่านหนังสืออะป่านนี้จบไปเป็นเล่มละ
อ๋อเหรอกูว่าพวกมึงอ่านไปเถอะกูว่ากูอ่านไปยังไงก็ไม่เข้าหัววะ
พวกกูเตือนมึงแล้วนะ อยู่ที่ว่ามึงจะคิดได้ไหมเท่านั้นแหละ
เออ นี่ก็4 โมงละ พวกกูกับเพื่อนในห้องอะมีติวข้อสอบกัน
เฮีย
มึงจะไปปะ
พวกมึงไปเถอะกูไม่ไปหรอก
เออ งั้นแล้วแต่มึงแล้วกัน
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นการสอบนอกตารางในรายวิชาหน้าที่พลเมือง ข้อสอบมีด้วยกันทั้งหมด 30 ข้อนะคะ แต่วันนี้คุณครูจะให้เวลาสอบ 20 นาทีนะคะ และขอให้ทุกคนรักษากฎระเบียบของการสอบอย่างถูกต้องด้วยนะคะ ลงมือทำได้ค่ะ สวัสดีค่ะเรียนทุกคนนะคะ หลังจากที่เราสอบกันไปแล้ว 1 สัปดาห์เนาะนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาประกาศผลสอบว่าวิชาหน้าที่พลเมืองของเรียนนั้น แต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่ แต่ว่า เหมือนครูจะไม่ได้ถือใบคะแนนมานะ มาหาครูหน่อยครับ มาหาครูหน่อยค่ะ เดี๋ยวป๊อกไปที่โต๊ะครูนะ ที่ห้องพ่อครูแล้วก็ไปหยิบลูกวางบนโต๊ะนะหนูไปหยิบใบคะแนนให้ครูนะคะ
ได้ครับ
เอ๊ะทำไม ป๊อกไปนานจังนะ ฟุกมาหาครูหน่อย ฟุกไปตามป๊อกสิลูกว่าทำไมป๊อกไปนานจัง
ได้ครับอาจารย์ เอ๊ะไอ้ป้องมันทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเปล่า กูก็หาใบคะแนนสอบไง
แล้วเจอไหมล่ะอาจารย์ให้มาตามแล้วน่ะ
เจอแล้วไปก่อนเลยกูตามไป
เออรีบมานะเว้ย
คะแนนทั้งหมดอยู่ในมือครูแล้ว
เออ
ไหนใครอยากทราบคะแนนยกมือค่ะ นะคะ เอานะครูจะเริ่มบอกเลยว่าใครสอบผ่านบ้าง เรือนพิลมค่ะอังคณาค่ะนายพฤกษชาติ และคนสุดท้ายคาดไม่ถึงใช่ไหม นายกิติศักดิ์ สำหรับคนที่ยังสอบไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ไปพบคุณครูหลังเลิกเรียนอ่ะหัวหน้า
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณครับ เฮ้ยเพื่อนวันนี้กูว่าเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าวะ
นี่เส้นอะไรดีวะ
เส้นใหญ่
ไปไปไป
เฮ้ย เส้นใหญ่เลยตัวนี้เส้นใหญ่เว้ยเส้นใหญ่เนี่ยเส้นใหญ่เนี่ย
เฮ้ยป๊อกมึงไม่ต้องไปสนใจหรอกว่ะถ้ามึงคิดว่ามึงทำเอง
เส้นใหญ่เนี่ย
เออไม่สนใจหรอกว่ะแล้วเนี่ยมึงกลับบ้านหรือเปล่า
ไม่เป็นไรว่ะมึงกลับเลยกูมีเรื่องต้องเคลียร์
เออเจอกันพรุ่งนี้
มาแล้ว
ไอ้มึง
เออกูเองฟุกเพื่อนมึงไง
แล้วมึงทำกูงี้ไม่ถูกนะเว้ยเพื่อนมึงนะ
แล้วมึงคิดว่าที่มึงทำอ่ะมันถูกแล้วเหรอ
ก็คือกูไม่มีทางเลือกอ่ะ อ่ะนี่เงินอ่ะมึงต้องการใช่ไหม
ไม่ต้องการหรอกเว้ย กูคิดไว้แล้ว ว่ามึงต้องคิดว่าเงินอ่ะสามารถซื้อได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งความผิดที่มึงทำอ่ะ กูไม่มีทางเลือกให้มึงแล้ว มึงไปสารภาพกับอาจารย์เถอะว่ามึงทำอะไรลงไป มึงคิดเอาแล้วกันนะ ว่าทางไหนมันถูกกว่ากันอ่ะ ถือว่ากูช่วยมึงแล้วนะ
อ้าวป๊อกมีอะไรอ่ะมาหาครูแต่เช้าเชียว
คือ
คืออะไรว่ามาสิ
ผมจะมาขอรับสิทธิ์ในเรื่องคะแนนสอบครับ
อ๋อครูรู้แล้วล่ะเรื่องนั้นเพราะว่าครูเป็นคนตรวจข้อสอบเอง แต่ครูก็ดีใจนะที่ป๊อกมาสารภาพกับครูอะ
ครับ
ป๊อกรู้ตัวว่าผิดก็ไม่เป็นไรเนาะครูให้อภัย ก็จะให้ป๊อกเนี่ยไปสอบซ่อมกับกลุ่มเพื่อนที่ตกด้วยกันแล้วก็คุณครูจะหักคะแนนที่สอบ
ครับอาจารย์